EP นี้เป็น EP พิเศษเวอร์ ตอน Vacation with Bella โอ้บีบแตรแล้วหนึ่ง สวยมาก สวัสดีค่ะ Welcome to nuihipp Diary นี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงก็คือบ้านฉันที่สำคัญ ฉันจะไม่ลืมค่ะ My Cake Birthday ของ Special One เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องบ่ายโมงค่ะก็จะไปถึงที่นู่นประมาณบ่ายสามแล้วก็ชีเบลจะมารับเราที่สนามบินดอนเมือง ไม่รู้ว่าทริปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง plan มาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะแปะ plan นะคะ ข้างๆ ว่าชีเบล plan อะไรมาบ้าง ถึงขั้นการกินว่าชีเบลจะกินอะไร แล้วจะให้ฉันกินอะไร ตอนนี้นางเตรียมของกินให้ฉันแล้วนะคะ เตรียมของ healthy ฉันกิน ฉันอยากกินไอตัวพัฟอะ พัฟของโอกาจู เชียงรายไม่มีค่ะ ต้องไปเชียงใหม่เท่านั้น มันนอกเข้ากรุงสุดๆ นั่นแหละค่ะ แล้วเจอกัน
Please sit for takeoff.
และแล้วเราก็ถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอ้ บีบแตรแล้วหนึ่ง
โอ้ หาไหมหลอดตก
และบลนะคะก็ใจดีมาก เขาซื้อ Boost เพื่อที่จะให้เราไม่อ่อมนะคะ Energy Energy Boost Boost ค่ะ เป็นอะไรอะ Red Royal คือทหารหรือเปล่า เป็นอะไรอะ
ไม่แน่ใจ
แผนของเราก็คืออะไรคะชีเบล เราจะมุ่งหน้าไปที่พัทยาค่ะ
พัทยาไปก่อน
ไปทำไมก่อน 3 วัน 2 คืน ไปทำไมก่อน มันมีอะไรดี คือเป้าหมายหลักของเราก็คือ จะไปชิล จะไปแบบทริปโง่ๆ ตอนแรกกะว่าจะแบบ the plan is no plan แต่เปล่าค่ะ plan มาพรึบอาหารการกินก็คือคิดไว้แล้ว ฉันขอดูก่อน
มันยังไง
บูสดีมากค่ะ ก่อนอื่นใดก่อนที่เราจะไปพัทยานะคะ เราจะไปเจอกันที่โอกาจูสาขาใดสาขาหนึ่งก่อน เพราะว่าฉันจะกิน wrap บ้านนอกเข้ากรุงต้องกิน wrap โอกาจูค่ะ เพราะว่าไม่เคยกินเลย โอเค เท่านี้ก่อนไป และแล้วนะคะเราก็ได้มาค่ะ wrap โอกาจู ตึงของพี่เบลเป็น wrap สลัดหมูนุ่มฮอนสึฉันก็คือ wrap ไก่ศรีราชาค่ะ แผ่นแป้งผักรวมเหมือนกัน เธอก็ผักรวมเหรอ
อ๋อเธอเรื่องความรู้เหรออ๋อแล้ว
โคตรใหญ่เลยอะ
แล้วนอนได้เลย
อุ๊ยฉันไม่ เคยกินนะอ่ะฮะ เราจะมากินกันนะคะ ใส่ healthy health ใจเวอร์ โคตรใหญ่กินยังไงวะเนี่ย
โอ้
Let's go ไปทางพัทยาค่ะ
อืม
หอมมาก
กระจุก
หอมมาก แผ่นแป้งเหนียวนุ่มมากแล้วก็คือเจอไก่เลย อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะ จบแล้ว Day 1 หมดไปกับการเดินทางค่ะ จากดอนเมืองมาถึงพัทยากลางใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็แวะตลอดทาง แวะซื้อทิมโบลิงด้วยอ่ะ แต่ว่าทิมโบลิงไม่อร่อยอ่ะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดู กินโอกาจูอิ่มมาก กินครึ่งชั่วโมงกว่าจะหมดค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมดูซีรีส์ แล้วก็อาบน้ำนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเกาะล้าน ก็จะไปตามล่าหาคาเฟ่ตามรีวิวเดี๋ยวจะชิลๆนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good morning ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day 2 เรากำลังจะไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ นี่ก็คือไปดำน้ำแล้วหนึ่ง ข้าวเช้าเราจะกินอะไรที่โรงแรมนะคะ เบาๆ ง่ายๆ สบายๆ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเกาะล้านค่ะ ดูว่าจะมีทัวร์เยอะไหมนะคะ โอเค ถึงท่าเรือแล้วค่ะ แต่แบบว่าพี่เบลเนียนเกิน ถึงแล้วนะคะ หาดตะแหวะ เพิ่งจะมาลงที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะปกติลงท่าหน้าบ้าน แต่คือไม่ได้มาแบบหลายปีแล้วอะแต่ว่าแดดยมมากหน้าหยือมากไม่ไหวเราจะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ รับหน้าที่เป็นพลขับสายแว้นสายเงินให้กับชีเบลทางของเกาะล้านมันก็จะประมาณว่าว้าวว้าวนิดนึงไปค่ะ ไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์กัน
ปกติเขาปล่อยมันอยู่ที่400ครับแต่ตอนเปลี่ยนดันราคา
อ๋อ
300 บาทแล้วก็บัตร1ใบเวลาคืนรถโทรหาผมเบอร์นี้มาคืนท่าหน้าบ้านได้เลยคืนที่นู่นอยู่แล้ว
ค่ะ รถเขาแรงเวอร์นะ สีเหลืองแบบรู้ใจเวอร์ ไม่ต้องกลัวหายนะรถตอนนี้ถ้าเจอคาเฟ่ที่ไหนก็คือแวะก่อน นี่มีอเมซอนด้วย ไปค่ะ
ไปทำให้การเกงในนะเกงตัว
A few moments later.
เราอยู่กันที่ร้าน Never Too Small เกาะล้านนะคะ กาแฟดีมาก ไม่ออก ต้องบอกตัวเองว่าไม่ออก แม้ว่าน่าจะอยู่ก็ตาม หน้าร้านน่ารักมาก ตอนแรกเราจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ แต่ก็คือปิดต่อไปเราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหน <laughs> เพิ่ง10 โมงกว่า ได้รถเช่าแบบสีเหลือง enjoy ค่ะ ตอนนี้เราเป่ายิงฉุบกันมาอยู่ที่ร้านยกยอนะคะ วันนี้มีเมนูแนะนำเป็นหมึกผัดน้ำดำ พี่เบลบอกว่าให้เครดิตหมิวแนะนำว่าร้านยกยอนะน้ำแตงโมปั่นอร่อย ไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน สั่งน้ำแตงโมไปคนละแก้วเลยค่ะ เพราะว่าไม่แบ่งค่ะร้อน ได้แล้ว อร่อย สดชื่นมาก แตงโมที่ไม่ใส่ไซรัปแตงโมที่ถูกต้อง มาแล้วค่ะ
อืมอร่อยนะมีความหวาน ความเค็มอืมอร่อยเคยกินเป็นครั้งแรก
A few moments later.
ค่ะแล้วก็อยู่ที่มาทาทา หน้าเมือกมาก คือมันหยือไปหมด แล้วก็ร้อนมาก ร้อนสุดๆหามานะคะ วันนี้วันเกิดชีเบลเราก็จะ happy birthday ชีเบลตอนเย็นนะคะ ไปค่ะ จอยๆ เปลี่ยนลุคเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังจะไปหาอะไรกินแบบกลุ่ม ก็คือเลือกได้ว่าเป็น Starbucks นะคะ เพื่อรอเวลาจะไปกินครัววันศุกร์ทำหน้าใหม่ <laughs> โมหน้าหกหน้าใหม่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนชุดเอยใดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ยมมากแม่ ไม่มีไฟเอาใหม่ เราพร้อมที่จะออกไป สู่โลกภายนอกอีกรอบนึงค่ะ อันนี้ก็คือโมหน้าใหม่แล้วนะได้แค่นี้ แล้วเราก็มีแว่นกันด่งกันแดดทำไมเมื่อเช้าไม่เอาไป งง คือเราสั่งเป็นเมนูอะไร flavor อะไรบูมบลูมสักอย่างหนึ่ง เขามีพริกเกลือด้วยว่ะเฮ้ยพริกเกลือสีชมพู มันนอกเข้ากรุงสุดๆ คิดได้นะคะ หมายถึงฉันเนี่ยคิดได้นะคะ มันอร่อยนะคะ อีเมนูเนี้ย อร่อยมาก อร่อยแบบงง ฉันก็อิ่มรอคนสุกไปละ เลิศการโขกหน้ามาตอนนี้ก็คือดีนะ หน้าไม่หยืดนะ ฉันชักกระเยอะหน้าตัวเองได้ละเนี่ยเห็นไหม <laughs> แหมเลิศอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ครัววันศุกร์เลยนะคะ ถึงครัววันศุกร์แล้วค่ะโกเบลมี list ค่ะ แกงคั่วหอยขมข้าวสวย ผัดดอกเกลือ กุ้งทอดเกลือกับยำวุ้นเส้นโบราณ แล้วมีดอกจัน3ดอกที่ยำวุ้นเส้นโบราณ อย่างแรกนะคะแกงคั่วหอยหวาน เรา มาดูข้างในเพราะว่าดูหอยค่ะ ดูหอยนะคะ ดูหอย เวอร์มากแบบ นะ ไม่ใส่นะคะ นี่ไง อร่อย อร่อย มาก ปากกำลังจะไม่มีโต๊ะ กุ้งทอดเกลือ โอ้ชิมเลย กุ้งทอดเกลือเขามาแบบนี้เลย กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูจานโกแล้ว ใส่น้ำจิ้มด้วยนิดนึง จิ้มซีฟู้ด รีวิวครัววันศุกร์ค่ะ คือ the best in พัทยาเวอร์ไม่ได้อวย แต่มันคือเวอร์จริงๆบริการทุกระดับประทับใจเวอร์มาจนพี่เบลสงสัยว่า อ้นไม่ได้จะเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรพี่ใช่ไหม ไม่ได้เป็นคนจองเนาะไม่ได้รู้contact เขาเนาะจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์ก่อน คือเขาเดินมาแบบเดินมาคุยเล่นด้วยอะไรด้วยเหมือนรู้จักกันมานานอะ
เดี๋ยวแบบ Happy birthday to you อย่างเงี้ย
พี่เบลกลัวมาก พี่เบลกลัวมาก พี่เบลบอกว่า อ้นไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพี่อายเขาไม่มีจ้า อย่าหวังว่าฉันจะเซอร์ไพรส์จ้าไม่มีจ้า ฉันทำเบเกิลจนหัวฟูจ้า นั่นคือสิ่งที่ฉันเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day 3 กับการใช้ชีวิต อยู่ที่พัทยาจะไปดูร้านจาน2บาท แล้วก็กินไอติมด้วย คาเฟ่ไอติมร้านมาเตอร์นะคะ น่ารักไม่ไหว ไปค่ะ น่ารักไม่ไหว ไปค่ะ เราไปกันต่อ บ๊ายบายมากเลย ไว้มีโอกาสน่าจะมาใหม่ เพราะว่าน่ารักมากๆ ไปค่ะ ไปเจอกันที่ร้านจาน2บาท ถึงแล้วจาน2บาท จานเจินเอ้ยน่ารักนะอันนี้น่ารัก มีหลายสีด้วยเนี่ย 29 บาทใบละ
A few moments later.
สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีเลยค่ะ มันร้อนมาก แล้วก็มันมีเยอะมาก เยอะแบบเยอะไม่ไหว เลือกไม่ถูก มันยังหาไม่เจอ มันมีเยอะไป แล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวมากๆค่ะ แทบจะเป็นลม โอ้ สุดท้ายคือ fail เวอร์ จะเป็นลม ไม่ได้เลย มันเยอะมาก มันเยอะไป แบบมันเยอะนะ แต่ว่ามันไม่มีแบบที่ฉันต้องการค่ะ ก็เลยแบบ โอ้ไปไป let's go ไม่ไหวนรกมาก ๆ จะเป็นลม จบทริปของพัทยาชลบุรี 3 วัน 2 คืนณจุดนี้เลย ที่ประทับใจก็คือเกาะล้านร้าน Never Too Small Matter ค่ะ น่ารักมาก feel ดี vibe ดีเวอร์เวอร์แล้วก็ Starbucks <laughs> นับปะพี่เบลชอบโดนัท ค้นพบว่าพี่เบลชอบโดนัทช็อกโกแลต
อาหารอร่อยสุดก็โคนสุด
อาหารอร่อยที่สุดประทับใจที่สุดก็คือครัววันศุกร์ค่ะ ประทับใจคุณพี่ที่ให้บริการของเราประทับใจร้านด้วยถึงแม้ว่าจะจองยากนิดนึง แต่ว่าอาหารอร่อยมากๆ อาหารดีวัตถุดิบดีสุดๆ คือทริปที่เรา happy ที่สุด ในรอบ 6 เดือนนะคะสำหรับการท่องเที่ยวของเรา ต่อไป จะไปไหน
กทมไงคะกทม
ใช่จะไปที่ไหนจะไปยังไง ก็รบกวนติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย